ความหมายของนายก็คือ เกี่ยวข้องกับการตรวจข้างก่อนของฉันใช่ไหม เป็นไปไม่ได้มันไม่น่าจะมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ซูหนิงไม่ได้ทำหรอก พี่ครับ จัวจัวลูกสาวของผม เธอมีทักษะทางการแพทย์ และเธอเห็นได้ชัดว่าร่างกายของพี่ปกติดี เธอไม่ใช่เด็ก ประเภทที่พูดจาไร้สาระหรอกนะครับ จัวจัวน่ะเป็นเด็กดีก็จริง แต่นายอย่าว่าร้ายซูหนิงของฉันแบบนี้ได้ไหม นี่พี่ใหญ่ครับ นี่หลินชินเสียนกลางคืนคุณไม่ได้มานอนที่นี่ ไปไหนมาฮะ ไม่นะผมกับจิงเฉินคุยอยู่ชั้นล่างนะ มีอะไรที่คุณไม่สามารถพูดต่อหน้าฉันอย่างนั้นเหรอหลินจินเฉียน คุณเป็นคนโกหกจริงๆ คุณอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะ คงคิดจะมีลูกสาวฝาแฝดเหมือนหลิงจิงเฉินสินะ แต่ว่าเป็นคุณเองที่ไม่สามารถให้กำเนิดบุตรได้ เข้าใจไหม ซูหนิง ผมเข้าใจ ผมรู้ว่าทั้งหมดเป็นปัญหาของผม ผมไม่เคยกล่าวโทษคุณเลยนะ คุณเป็นคนที่ทำให้ฉันหมดสิทธิ์ในการเป็นแม่ และตอนนี้ฉันเองก็แก่มากแล้ว หลังจากที่ฉันแก่หญิงชราแล้ว คุณจะทอดทิ้งฉันอย่างนั้นเหรอ ซูหนิงผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ ผมรักคุณแค่คนเดียวนะ คุกเข่าตรงนี้2 ชั่วโมง คืนนี้ไปนอนที่โซฟาซะ ผู้ชายอย่างหลิงชินเสวียนต้องทนทรมานเล็กน้อย ไม่อย่างนั้นพวกเขาก็จะทำครั้งต่อไปอีก บางทีฉันควรไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปตรวจสุขภาพจริงๆ ไม่ละความไม่เชื่อใจระหว่างสามีภรรยาเหมือนกับการทรยศ วันต่อมา พี่ชายครับ พี่สะใภ้อรุณสวัสดิ์นะครับ นายมาที่นี่ทำไม วันนี้อาเจ๋อไม่อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วผมเองก็มีอาการป่วย พี่ชายครับ ผมเจ็บขามาก พาผมไปที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ ไปกันเถอะนะ โอ้ยเจ็บมากเลยครับ พี่ครับ ไปเถอะนะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเราไม่มีคนรับใช้ที่บ้านสักหน่อยนะ นี่หลิจิเฉิน จินเฉิน นายไม่ใช่ว่าเจ็บขาอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมวิ่งเร็วแบบนี้นะ ออกรถได้เลยครับ พ่อคะทำได้ดีมากเลยละค่ะ เอ๋เย่จัวปกปกเธอณโรงพยาบาล สองพ่อลูกนี่จริง ๆ เลยนะ พี่ครับ พวกเรามาถึงทางเข้าโรงพยาบาลแล้ว ใช้เวลาไม่นานยังไงก็ลองตรวจดูเถอะนะครับ ก็ได้ เผื่อที่ทำให้พวกนายพอใจฉันไปตรวจก็ได้ แต่ตอนนี้พวกนายปล่อยฉันหน่อยได้หรือเปล่า1 ชั่วโมงต่อมา ร่างกายของคุณแข็งแรงดีนะครับ และไม่มีปัญหาเรื่องการมีบุตรยาก ผมไม่มีปัญหาจริง ๆ อย่างนั้นหรอครับ พี่ครับ ผลเป็นไงบ้างครับ จินเฉินจัวจัวขอบคุณนะที่ยื่นใกล้ฉันมาตรวจสอบ แต่ว่าพวกเธอกลับไปก่อนเถอะฉันอยากอยู่เงียบๆสักพัก พี่ครับ สรุปแล้วร่างกายของฉันไม่ได้มีอะไรผิดปกติไปอย่างนั้นเลยเนี่ย แม่คะไม่เป็นไรใช่หรือเปล่าคะนี่คุณชนคนไม่ขอโทษเลยหรือยังไงคะ ดูเหมือนว่าเขาคนนั้นอาจจะมีเรื่องในใจน่ะลูก ช่างมันเถอะ คนคนนั้นหน้าตาคุ้นจังเลยนะ ทำไมผลการตรวจสอบที่ผ่านมาถึงได้ทำผิดพลาด คงไม่ใช่ฝีมือของซูหนิงใช่ไหม เธอโกหกฉันมาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอณบ้านพักคนชรา คุณแม่คะ ฉันกลัวว่าจิงเฉียนเขาจะมีเมียน้อยที่อยู่ข้างนอกนะคะ ช่วงนี้เขาไม่ยอมเชื่อฟังฉันเลย อะไรนะชินเสียนมองหาเมียน้อยอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ฉันเองก็แก่แล้ว ฉันเองก็เข้มงวดกับเขามากแล้วเขาก็เบื่อฉันแล้วละค่ะแม่คะ ก่อนหน้านี้ฉันแนะนำการแต่งงานของผู้ชายคนนึงให้กับจัวจัว และเขาก็ยังว่าฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะมากเกินไปแล้วนะ ซูหนิง ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ครอบครัวตระกูลหลิงของเราเสียใจกับเธอมากจริงๆ แม่คะ พวกเราคือครอบครัวเดียวกัน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นแล้วละค่ะ เด็กดี ฉันทำผิดกับเธอเอาไว้เยอะมาก เธอสามารถจัดการจินฉันได้เลยนะ เมื่อฉันกลับบ้านแล้ว จะให้ความยุติธรรมกับเธอทันที ตราบใดที่หญิงชราอยู่เคียงข้างฉัน ฉันไม่กลัวหรอกว่าหลิงชิงเสวียจะไม่ยอม แม่ครับ นี่ลูกยังจะมีหน้าไปสนใจผู้หญิงคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ซูหนิงเป็นคนดีนะเข้าใจไหม แล้วเรื่องที่ฉันแนะนำให้โจโจ้แต่งงานก็เป็นความคิดของฉันเอง เธอจะไปว่าซูหนิงทำไมฮะ ผมไม่ได้มีผู้หญิงคนอื่นสักหน่อยนะครับแม่ หลิงจินเฉินจงใจดึงคุณออกไปเมื่อเช้านี้ คุณทำเรื่องอะไรลงไปกันแน่ ซูหนิงหลอกฉันมา20 ปีแล้ว ผมไม่เคยทำเรื่องอะไรที่ผิดกับคุณเลยนะ ผมต้องการหย่ากับคุณเดี๋ยวนี้